ครับสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาเขาเรียกว่าอะไร เป็นการเชิญชวนนะไม่เรียกว่าบิวแล้วกันเป็นการเชิญชวน ให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมโหวตนะครับผมสำหรับรางวัลการประกาศรางวัล Gmember Award ก็เป็นรางวัลที่มอบจากมือถึงมือนะครับก็อยากให้คนช่วยกันโหวตเยอะๆเพราะว่าเข้าชิงถึงสองสาขาด้วยกันนะครับผมเกิดมาชาตินี้นะครับ ก็มีรางวัลศิลปินลูกทุ่งยอดนิยมและเพลงลูกทุ่งยอดนิยมนะครับ ก็ฝากโหวตกันเยอะๆนะ เพราะว่าตอนนี้คะแนนนี่โอ้โหมีขึ้นขึ้นลงลงคือ คือมีการแข่งขันกันสูงมากนะครับ ก็ฝากให้ช่วยโหวตกันเยอะๆ แล้วก็ฝากโหวตกันทุกครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใครที่มี เอส เอ็ม เอส เนี่ยก็โหวตกันเยอะๆได้เลยนะครับ แล้วก็ ใครที่เข้าไปโหวตคนอื่นนะครับโหวตโหวตรางวัลอื่นๆนะไม่ใช่หมายถึงโหวตผมหมายถึงรางวัลอื่นๆก็ฝากให้ช่วย โหวตให้ผมด้วยนะครับ กดเข้าไปนิดนึงแป๊บเดียวกดสองครั้งตึ๊กตึ๊กก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ เออก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้เข้าเขาเรียกว่าอะไร เข้าชิงทุกคนนะ ยินดีด้วยนะครับผมก็ฝากโหวตด้วยจริงๆนะ
อ่ะคัด